เกิดอะไรขึ้นนะฮะ ทำไมถึงไม่บอกกับข้าล่ะ เจ้าควรจะบอกข้านะพารุณ เหมือนกับว่าเจ้าโดนมีดบาดมาเลยนี่นา รู้ไป เจ้ารู้หรือเปล่า บอกข้ามาสิ
แค่นี้ พวกเราสองคนก็หมดห่วงพารูนแล้วล่ะ ถึงพวกเราจะจนนะ แต่พวกเราก็เลี้ยงพารูนด้วยความรัก สิ่งเดียวที่พวกเราหวังก็คือ มันคือความสุขของพารูน
อย่าได้กังวลไปเลยนะ พารูนจะมีความสุขและก็ จะไม่มีเรื่องทุกข์ใจใดๆทั้งนั้น
นี่ออกไปดูหน่อยซิว่าทุกอย่างพร้อมหรือเปล่าอ่ะ
อ๋อน่าดูนี่สิทำไมถึงไม่มีเครื่องเทศอ่ะเจ้าอันนี้ไปเอามาเลยเราต้องเตรียมให้พร้อมนะเร็ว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 
เตรียมอาหารกันเยอะขนาดนี้เลยเหรอ มีถั่วและก็ข้าว ทั้งเนย น้ำมัน เตรียมไปก็เท่านั้นแหละ เพราะว่า <laughs> มันคงไม่มีงานแต่ง เอาเร่งมือกันหน่อย
โอ้
นี่ใกล้จะถึงเวลาแล้วนะ
โอ้ได้เลย
เร็วเข้า
แย่แล้ว นมน้อยไปหรือเปล่าเนี่ย หากไม่พอแล้วจะทำยังไงล่ะ
พอดีเตรียมเอาไว้ทำขี่เท่านั้นไง
ใช่แล้วล่ะ เพราะว่าราณีไม่กินเนื้อสัตว์ราชาเลยสั่งว่าให้หาผักทุกชนิดเพื่อมาปรุงอาหารให้ราณีและให้ทำคีด้วยเฮ้ยนี่เจ้าเคี่ยวสิเคี่ยวด้วย
ตอนนี้แหละข้าจะเอายาพิษใส่เข้าไปในอาหาร และก็ไม่มีใคร จะรู้เรื่องนี้แน่นอน
หลบไปสิหลบไปเลย เดี๋ยวข้าจะทำคีเอง เจ้าก็ไปทำอย่างอื่นก็แล้วกันนะ ไปเถอะไป
เจ้าอยากจะเป็นราณีนักเหรอพารูน ไม่มีวันที่จะได้ตามที่หวังหรอกนะ
เพคะฝ่าบาท
นี่คือครอบครัวของราณี พวกเจ้าสองคนช่วยพาพวกเขาไปที่ห้องที
เพคะฝ่าบาท
เชิญเลย
เชิญเลย แม่ พ่อ ไปพักเถอะ เดี๋ยวเจอกัน
บอกข้ามาเถอะ มือเจ้าโดนอะไรมากัน
ข้ารู้ฝ่าบาท อย่ารู้ไป ไม่มีอะไรหรอกฝ่าบาท ท่านไม่ต้องกังวล แค่เรื่องเล็กน้อยเนี่ย มันก็แค่
แต่ข้าว่าไม่นะพารูน จะต้องมีใครคิดทำร้ายเจ้าแน่ๆใช่ไหม มหาราณีมณิมลิกาใช่หรือเปล่าล่ะฮะว่าไง ก็ได้ งั้นข้าจะใช้ เวทมนต์หาคำตอบเอง ว่านางอยู่ที่ไหนกันแน่ มหาราณีมณิมัลลิกา อยู่ที่ไหนจงปรากฏ ทำไม ทุกครั้งที่ข้าใช้เวทมนต์หาตัวนาง ที่ที่นางอยู่จะเป็นครัวเสมอเลยอ่ะ หรือว่านางแอบเข้ามาที่นี่แล้วอย่างนั้นหรอกเหรอ ไม่ได้ ข้าจะต้องไปดูด้วยตัวเองเผื่อว่า นางจะซ่อนตัวอยู่ที่ครัวนั่น
ช้าก่อน
มีอะไรงั้นเหรอ
คือข้ามี เรื่องอยากจะขอร้องฝ่าบาท
เรื่องอะไรกัน
หากว่าท่านเจอนางที่นั่นจริงๆ ได้โปรดไว้ชีวิตนางด้วย
นี่เจ้าพูดอะไรออกมาฮะ นางน่ะพยายามจะทำร้ายเจ้าอย่างนั้นนะ และพยายามจะฆ่าเจ้าอีกด้วย แต่ว่าเจ้า ขอให้ไว้ชีวิตนางอย่างนั้นเหรอฮะ ทำไมอ่ะ
ข้าแค่ไม่อยาก ให้ใครต้องตาย ไม่ว่าจะเป็นมหาราณี หรือใครก็ตาม
ข้าไม่เคยเจอใครที่จิตใจดีงามแบบเจ้าเลยสักคน ยิ่งได้รู้จัก ยิ่งเข้าใจ มันทำให้ข้าเนี่ยยิ่งหลงรักเจ้ามากขึ้น เจ้าช่างเหมาะจะเป็นราณี มากจริงๆ
ฝ่าบาท ตอนนี้มีแขกมาและต้องการมาพบกับท่านด้วย
ได้สิ เดี๋ยวข้าตามไป พารุณ เดี๋ยวข้ากลับมานะ
ข้าเดาว่าจะต้องเป็นท่านตาแน่ๆ ข้ากำลังจะแต่งงานพวกเขา คงจะต้องตกใจมากแน่ๆเลยล่ะ
มาท่านพ่อมาเร็วเข้า
สุดยอดเลยอะ วังนี้ใหญ่โตมโหฬารมากๆเลย ท่านคิดเหมือนกับข้าไหมล่ะฮะ ว่าเพื่อนของข้าที่ชื่อว่าพารูน่ะกำลังจะแต่งงานกับราชาของที่นี่ด้วยนะ ว่าแต่เพื่อนของข้าอีกคนที่ชื่อราคาวน่ะเขาอยู่ที่ไหนล่ะ
ขอต้อนรับ เข้าสู่เมืองตูชาภูมิ ข้าคือราชานักสัตว์ พารูนั้นกำลังรอพวกท่านอยู่
เขาคือคนที่พารูนจะแต่งงานด้วยนี่
เขา
แต่ว่า พารูนพบเขาได้ยังไงกันนะ ข้าไม่อาจเข้าใจเรื่องนี้เลยจริงๆนะ
เชิญทุกคนตามข้ามา
ข้าไม่อยากจะเชื่อเลยนะเนี่ยว่าพารูนจะทำอะไรเช่นนี้ได้ มันจะต้องมีอะไรแน่แน่ ใช่ ข้าจะต้องคุยเรื่องนี้กับพารูนสักหน่อยแล้วล่ะ
ท่านตา ไปเถอะ
ไป
เชิญ เข้าไปได้เลย
พารูน เพื่อนข้า <laughs> เออ <laughs> โอ้โห ไม่ได้เจอกันนานเลยนะพารูน เจ้าสบายดีไหมล่ะพารูน แล้วเพื่อนอีกคนของข้าล่ะราเขาน่ะฮะ
เขาก็อยู่ที่นี่ เดี๋ยวก็คงจะมานั่นแหละนะ
ท่านตา แล้วท่านยายล่ะ
นางไม่รู้ว่าเจ้าจะแต่งงานนะ คือนางก็เลยเดินทางไปแสวงบุญ และเมื่อนางกลับมาข้าก็จะไป ก็เพราะต้องมีคนคอยดูแลท่านพ่อนั่นนะ
ข้าขอตัวก่อนแล้วกันนะ เชิญพวกท่านตามสบาย
เป็นยังไงบ้าง
ข้าว่ามันจะต้องมีบางอย่างที่ผิดปกติอยู่แน่ๆเลยใช่หรือเปล่าพารุณ แล้วผู้ชายที่มากับเจ้าล่ะฮะเขาน่ะหายไปไหนซะแล้วล่ะ เขาทำผิดกับเจ้าอย่างนั้นหรอกเหรอถึงทำให้เจ้าเนี่ยตัดสินใจเช่นนี้น่ะหลานของข้าฮะว่ายังไง
เขาไม่ได้ผิดอะไรเลย ไว้ข้าจะอธิบายให้ท่านฟัง
ข้าเองก็ไม่เข้าใจเรื่องนี้เหมือนกันนะ ทั้งราเขาและเจ้าก็รักกันมากไม่ใช่เหรอพารูน หรือว่าเพราะเจ้าไม่ได้รักราเขาอีกแล้วและเจ้าไปรักคนอื่นแทนอย่างนั้นใช่หรือเปล่าล่ะฮะ
อย่าร้องอย่า ร้องไห้ไปเลยนะดูสินะนี่ข้านะ มีของขวัญมาให้เจ้าด้วยนะนี่ ลองดูสิดู นี่เห็นไหมข้านะทำมาเป็นพิเศษสำหรับเจ้าเลยนะพารุณเจ้าลองดูสิ นี่เอาเห็นไหมนี่อย่าร้องอย่าร้องไปเลยนะ นี่ ไม่เอาไม่ร้องนะ ครั้งสุดท้ายที่ข้าได้พบกับเจ้าเนี่ยเจ้าเคยยิ้มได้แม้ว่าจะต้องเจอกับปัญหาต่างๆมากมายเลยนี่นะถูกหรือเปล่าดังนั้นข้าก็เลยทำตุ๊กตาที่มีรอยยิ้มเหมือนกับเจ้ามาให้เจ้ายังไงล่ะ <laughs> เป็นไงชอบไหมอะ <laughs> แต่ว่าตอนนี้ เหมือนพารูนคงไม่มีวันที่จะยิ้มแบบนั้นได้อีกต่อไปแล้ว
ไม่หรอก ดูข้านะ ข้ายิ้มแล้วเห็นไหม
โอ้
ดูสิ ข้ายิ้มแล้ว
ขออนุญาต ราชาให้พวกเราเชิญพวกท่านทุกคนไปที่ห้องพักเน่ะ ท่านราชา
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 นางต้อง อยู่ที่นี่แน่แน่ แต่ข้าจะทำยังไงล่ะถึงจะรู้ว่านางอยู่ที่ไหนกันแน่ พวกเจ้าทำงานในวังนี้กันมานานแล้วอย่างนั้นใช่หรือเปล่าล่ะ ว่าไง
ใช่แล้วฝ่าบาท
ดี ครั้งล่าสุดที่เจ้า มาที่นี่เมื่อไหร่อย่างนั้นเหรอฮะจำได้ไหม
จู่ๆมาถามข้าแบบนี้ สงสัยข้าอย่างนั้นเหรอ แล้วข้าควรจะตอบเจ้ายังไงดีล่ะฮะ
ฝ่าบาทมันก็หลายหลายปีมาแล้วนะ ข้า คงจำวันที่ไม่ได้หรอกฝ่าบาท ตั้งแต่ที่นี่นั้นถูกปกคลุมด้วยหิมะก็ไม่มีงานฉลองอีกเลยฝ่าบาท
คือฝ่าบาท นางแก่มากแล้วจำไม่ได้หรอกแต่ข้าจำได้ครั้งสุดท้ายที่พวกเรามาที่วังนี้ก็คือวันที่ท่านได้ขึ้นเป็นราชา
<laughs> ใช่แล้วใช่แล้ว เอาละ ทำต่อไปเถอะนะ ข้าจะไม่กวนพวกเจ้าอีกต่อไปแล้วล่ะนะส่วนเจ้า จงปรุงอาหารให้ราณีนั้นประทับใจให้ได้เลยนะรู้ไหม ข้าไปแล้ว
โถโถโถ ท่านราชานักสัตว์เจียวติ ตามหาตัวข้าอยู่เหรอ ไม่มีทางหาข้าเจอหรอกนะ ด้วยความเฉลียวฉลาดของข้าผู้นี้ <laughs> ไม่มีทางที่จะหาข้าเจอได้ง่ายๆหรอกนะไม่มีทาง
พารุณ ข้าคิดว่า เราควรจะไปบอกราชา เรื่องเสนาบดีราเขานะพารุณ ข้าว่าราชาเป็นคนดีท่านต้องเข้าใจ เรื่องของเจ้าแน่นอนเลยพารุณ
ไม่ได้หรอกรู้ไป
ทำไมล่ะพารุณเจ้าก็รักเสนาบดีหากแต่งงานกันเจ้าก็คงจะมีความสุขด้วยกันมากๆเลย
ข้ายอมเสียสละทุกอย่างในชีวิตรู้ไป แม้แต่ชีวิต ข้าก็ยอมสละได้โดยไม่คิดเสียดาย แต่ข้าไม่อาจทำผิดสัญญา
อันนี้พ่อครัว
ว่ายังไง
ฟังข้านะพ่อครัว
<laughs> ได้
เจ้าจะต้อง
หืม
ตรวจให้มั่นใจว่า อาหารนั้นดีพร้อมรู้หรือเปล่านะ
ไม่พูดอะไรนะ ข้าทำครัวมาตั้งหลายปีแล้วนะเคยผิดพลาดด้วยเหรอ ข้าเชื่อว่าทุกคนต้องชอบอาหารของเราอย่างแน่นอนนะไม่ต้องกังวลหรอกนะ ตั้งใจทำคีให้ออกมาดีรู้ไหม
<laughs> ถูกต้องแล้วล่ะ ไม่เห็นมีอะไรต้องกังวลเลยนี่นา
ข้าสนก็แค่เพียง มื้อสุดท้ายของพารุณ
พวกเรามารับท่านมหาราณีเชิญเพคะ
ไปไหน วังใหม่ของท่าน อีกไม่ช้าพิธีแต่งงานก็จะเริ่มแล้ว ไปกันเถอะ เชิญเลย มาข้าพาไป
นี่คืออาหารมื้อสุดท้ายของเจ้าพารุณ มื้อสุดท้าย ก่อนตาย